สวัสดีค่ะ แพมสุชานุชค่ะ ปัจจุบันแพมทำอาชีพนักแสดงค่ะ สังกัดช่อง 7 ค่ะ ก่อนที่แพมจะมาทำเลสิกนะคะ ก็ได้มีการ research ข้อมูลเยอะมากมายเหมือนกัน เพื่อนบางคนก็บอกว่าอย่าทำเลย เน้นใส่คอนแทคเลนส์ดีกว่า เพราะว่าทำเลสิกไปเนี่ยหลังทำตาจะแห้งมากๆนะ ต้องคอยหยอดน้ำตาตลอดเวลา น้ำตาเทียมตลอดเวลา ซึ่งแพมก็คิดว่าถึงจะใส่คอนแทคเลนส์ก็ต้องหยอดน้ำตาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าโอเค เราทำให้จบๆไปเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ เหตุผลที่แพมตัดสินใจมาทำเลสิกที่โรงพยาบาลพญาไท 3 นะคะ เพราะว่าแพมอยากให้การทำงานการใช้ชีวิตของแพมง่ายขึ้นค่ะ จะได้ไม่ต้องตื่นมาแล้วก็ล้างคอนแทคเลนส์ซึ่งอะไรมันเป็นอะไรที่หลายขั้นตอนแล้วก็ซับซ้อนมากๆ อยากใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้นทำงานได้แบบสะดวกใจสบายสายตามากขึ้น ตาก็จะต้องไม่แห้งด้วยค่ะ หลังจากที่แพมทำเลสิกจะเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ใส่แว่นอยู่ เดี๋ยวรอบหน้ามาจะถอดแว่นแล้วค่ะ